ที่รักเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ที่รักเรามาต่างจังหวัดแบบเนี้ย
อืม
ที่นี่จะมีผีไหมอะ
พี่ก็ไม่แน่ใจนะที่รักจ๋าแต่ว่ามันก็มันก็เก่าอยู่นะ
เขากลัว
ไม่ต้องกลัวมานี่มามานี่มาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว
ดีนะว่ามีที่รัก
อืมไม่ต้องกลัวนะ อืม
ที่รักเขา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่โสดสบายสบาย
ไม่ได้กลัวผีกูกลัวมึง ที่รักอ่ะ
อะไรจ๊ะ
ให้เกียรติเขาหน่อยสิ
อืมนิดนิดหน่อยๆนะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศไงแหมบางทีอุ้ย
ชอบถึงเนื้อถึงตัว
เสียงอะไร
อ๋อเขาสั่งแก๊ปมา
ไม่ใช่แก๊สไม่ใช่แก๊ส
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ ที่รัก
มันจะผีไหมเนี่ย
เขา อาม่าเคยบอกเขาว่า
อืม
ถ้ามีเสียงเคาะตอนกลางคืนสองครั้งอย่าทักอาจจะเป็นผีก็ได้
จริงเหรอแต่ตอนนี้มึงทักอยู่
เอาเหรอคะ
ตอนนี้มึงทักแล้ว
ฮะ
เอ้ย
ที่รัก
ไม่มีอะไรที่รัก
ไม่มีอะไรไฟมันดับแล้วเนี่ย
ไม่เอานะไม่ต้องกลัวนะใจเย็นๆนะใจเย็น
มันดับแบบไม่ได้ดับเงียบมันดับแบบมีคนเปิดปิดป๊อกแป๊กด้วยที่รัก
อย่าไปคิดมากโรงแรมมันเก่าแล้วโรงแรมมันเก่าก็อย่างนี้แหละ
มันจะไม่มีผีจริงๆใช่ไหมอะ
ใจเย็นๆไม่มีไม่มี
เขากลัวผี
ไม่ต้องกลัว เฮ้ย ผีที่รัก ผีแน่ๆเลย
กลัวเฮียอะไรเหรอกูรอมึงตั้งนานแล้วอีห่ามานี่
มานี่เลย มานี่
มาขึ้นมานี่
มาอยู่กับกูนี่
มึงผีใช่ไหม
เออ
รอมานานแล้ว
อะไรคะ
เอากูไปอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องกูจะเอามึงมาอยู่ด้วย
เออ
งั้นมึงมึงกูไม่ไป
ที่รักเค้นมัน
เค้นอะไรเค้นนมหรือเปล่า
เค้นหวย
หวยเอาหวยเอาเลขมาจะออกแล้วหวยจะออกแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยให้เอ้ย
ต้องรู้ ไม่รู้กูจะลนค้างมึงนะ
ให้สัญญาณก่อน ให้สัญญาณก่อน
จะบอกหวยไหม
ตกใจจริง
จะบอกไม่บอก
ไม่ไม่บอกกูจะไม่รู้
ที่รักล็อกมัน
มามานี่มึงบอกเลยบอกมา
เอ้ย จะบอกไม่บอก
เลขออกเลย
อะไร
โอ้โหโอ้โหดีมากที่รัก
อื้อหือ
โอ้โหผีมึงตบไม่กลัวผีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวก็กลัวแต่กูกลัวไม่มีจะแดก
เออ บอกมาเร็ว
บอกมา
เออไม่รู้
กูสามมาหาโรงแรมเก่าๆเนี่ยได้เจอผีเจอพอดีจัดการมันที่รักจัดการมัน
ถ้ามึงไม่บอกกูจะเผาผมมึง
ระวังที่รักผมที่รักระวัง
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ระวังผม
กลัวแล้วกลัวแล้ว
มึงนี่ลงทุนอีกแล้วมึงลงทุนอีกแล้วที่รัก
จับมันที่รักคุมปอง
จับจับแล้วที่รักคุ้มครองจัดการมัน เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์
ที่รัก